ทีนี้มาดูความเห็นทางฝั่งพรรคก้าวไกลบ้างนะครับแต่ต้องย้ำกับคุณผู้ชมว่าอันเนี้ยเป็นความเห็นตอนก่อนที่ทางเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขาจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันอันนี้คือไปสัมภาษณ์มาตั้งแต่ตอนช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายนะแกนนำหลายคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกว่าแสดงความเป็นห่วงพรรคเพื่อไทยนะที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจะไปข้ามขั้วเนี่ยนะมันจะไปไหวหรือเปล่าแล้วในส่วนของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันก็มีกระแสจากสวมาแล้วนะที่เหมือนจะไม่ค่อยตอบรับคุณเศรษฐาสักเท่าไหร่สวบางท่านเนี่ยฟันธงมาด้วยซ้ำว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่น่าจะเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนะครับส่วนกระแสสังคมที่เรียกร้องให้เพื่อไทยกลับมาเถอะกลับมาจับมือกับก้าวไกลใหม่นั้นทางก้าวไกลมองว่าก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยครับ นี่คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะก็ตอบคำถามนักข่าวเพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสเยอะมากเรียกร้องให้เพื่อไทยกลับมาจับมือกับก้าวไกลใหม่คุณชัยธวัฒน์บอกว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยในส่วนก้าวไกลเองยังไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้ตอนนี้ทางพรรคเนี่ยเตรียมตัวทำงานไม่ว่าจะบทบาทไหนจะเป็นฝ่ายค้านหรืออะไรก็ตามแต่ยอมรับว่าก็มีความเป็นห่วงสถานการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาลและการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะมองว่าเสียงสวอาจจะมีปัญหาละสำหรับกระแสเกี่ยวกับคุณเศรษฐาที่ออกมาแล้วก็กังวลการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะแม้ว่าตอนนี้ตัวเองไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ตามแต่เชื่อว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ยไม่อยากเห็นไปจับกับขั้วอำนาจเดิมลองฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์ดูครับ
เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นนะครับ เสียงสวที่เคยคิดว่าอาจจะได้ก็อาจจะมีปัญหาใช่ไหมนี่ก็ติดตามจากกระแสข่าว
ความกังวลใจตอนนี้กับการจัดตั้งรัฐบาลที่รู้ว่ามันจะมีการพลิกขั้วค่ะที่ถึงแม้เราไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งแล้ว
ก็แน่นอนผมคิดว่าไม่เฉพาะพรรคก้าวไกลนะครับผมคิดว่าประชาชนจำนวนมาก ก็ไม่อยากเห็น การ พลิกขั้วรัฐบาลในความหมายที่ว่านายกรัฐมนตรีกลายเป็นขั้วอำนาจเดิม
อย่างล่าสุดตอนนั้นที่คุยกับเพื่อไทยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะสัปดาห์ก่อนได้คุยกันอีกไหมคะพี่
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับยังไม่ได้คุยกันเลย
จากนี้ทางก้าวไกลดำเนินการยังไงต่อไปในส่วนของสสที่เดี๋ยวจะต้องมีการโหวตนายกอะค่ะพี่
ยังไม่ได้คุยกันเพราะว่ายังมีเวลาตัดสินใจนะครับแล้วก็เราไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์มันจะพลิกผัน ไปถึงตรงไหนคงจะใกล้ๆถึงจะมีการคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็พรรคก็ เตรียมอย่างที่เรียนนะครับก็คือเตรียมสสใหม่ นะครับให้ทำงานให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าในบทบาทไหนซึ่งงานในส่วนที่เกี่ยวกับสภาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเนี่ยมันก็ต้องเตรียมอยู่แล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือคงจะมีการเลือกตั้งซ่อม ที่ระยองเร็วๆนี้นะครับ
ทีนี้นักข่าวถามย้ำนะครับว่ามีโอกาสไหมที่ก้าวไกลจะจับมือกับเพื่อไทยเนี่ยถ้าจะหวนกลับมาเนี่ยจะมีหลักการเงื่อนไขอะไรบ้าง คุณชัยธวัฒน์บอกว่าต้องไปคุยกับกรรมการบริหารพรรคและก็สสก่อน แต่ย้ำว่าณตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นตอบล่วงหน้าไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ที่อาจจะเห็นคนของก้าวไกลออกมาพูดหรือยังไงก็ตามเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคล ซึ่งมันก็เลยมีความหลากหลาย ไม่ได้เป็นมติของพรรคนะฮะแต่อย่างไรก็ตามย้ำว่าทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ ลองฟังเสียงดูครับ
คงเรื่องนี้คงต้องคุยกับกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมสสครับ นะยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้เลยยังไม่เคยมีการคุยเลยในพรรคก็เลยผมคงบอกล่วงหน้าไม่ได้
แต่ท่าทีสสของพรรคก้าวไกลอย่างพี่วิโรจน์ต่างๆก็ออกมาเหมือนกับจะว่า
นะครับ
มีโอกาสก็อาจจะถอยหลังกลับมาพรรคก้าวไกลตรงนี้ค่ะพี่
ก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับซึ่งมันก็มีหลากหลายในพรรค นะครับ ซึ่งเราก็ คงต้องคือเนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีการ ประสานงานมาจากพรรคเพื่อไทยเพื่อพูดคุยเรื่องนี้นะครับ คงต้องให้มันมีประเด็นก่อน
แต่ยังไม่ได้ปิดโอกาสซะทีเดียวใช่ไหม
ผมว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้
ทีนี้ทางด้านคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยโพสต์เหมือนประมาณว่าแบบเป็นห่วงเพื่อนนะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าก้าวไกลเป็นเรือนะพาเพื่อไทยเนี่ยมาส่งถึงฝั่งแล้วตอนนี้เพื่อไทยจะขึ้นเขาต่อมีรถยนต์มารอรับพาขึ้นเขาไปง่ายๆสบายๆก็เลยไม่อยากจะแบกเรือขึ้นเขาไปด้วยแต่ก้าวไกลซึ่งเป็นเรือเนี่ยอยากจะเตือนเพื่อนว่าอย่าขึ้นรถไปกับเขาจะขึ้นไปโดนลวงไปฆ่าบนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกลับมาหาเรือเราดีกว่าอย่างนี้นักข่าวเลยถามว่าเนี่ย พูดเหมือนอยากให้เพื่อไทยหวนกลับมาจับมือกับก้าวไกลหรอ คุณวิโรจน์บอกว่าอย่าเรียกว่าหวนกลับมาอยู่กับก้าวไกลให้เรียกว่าหวนกลับมาอยู่กับประชาชนมากกว่าแต่คุณวิโรจน์ยืนยันว่าที่เขียนไปเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวนะไม่ใช่ความเห็นของสสพรรคที่แบบพูดคุยกันตกผลึกแล้วนะทีนักข่าวถามว่าคือเป็นห่วงเพื่อไทยในฐานะเพื่อนเก่าใช่ไหมคุณวิโรจน์บอกว่าคือสิ่งที่เพื่อไทยเจอกับอุปสรรคตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรเหนือกว่าความคาดหมายเลยเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอดังนั้นจึงคิดว่าจริงๆเพื่อไทยเนี่ยควรจะต้องกลับมาผนึกกำลังกันลองฟังเสียงดูครับ
ไม่ใช่กลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลครับ แต่กลับมาอยู่กับฝ่ายประชาชนมากกว่าถูกไหม ถูกไหมใช้คำนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าฝ่ายที่เราต้องอยู่ก็คือฝ่าย เดียวกันกับประชาชนน่ะถูกไหมใช่ไหม
เห็นก็เริ่มมีทางพรรคก้าวไกลหลายคนออกมาพูดในทำนองเดียวกับพี่วิโรจน์เลยว่าอยากจะให้พรรคเพื่อไทยหันกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกล
ก็มันก็เป็นอย่างนี้ฮะผมเรียกว่ามันเป็น ทางออกที่เราสามารถที่จะปกป้องเสียงของประชาชนได้ถูกไหม เราเป็นโอกาสเดียวที่เราจะฟื้นฟูนะครับอุดมการณ์ของประชาธิปไตย ซึ่งเรายืนยันว่าอำนาจอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชนถูกไหมครับใช่ไหมมันก็เป็นทางออกแหละแล้วก็ผมคิดว่าเราอย่าคิดว่าใครมาจับมือกับใครอะไรผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องเคารพเสียงของประชาชนแล้วก็ปกป้องเสียงของประชาชนที่เขาอุตส่าห์ไปเลือกตั้งมาถูกไหม
ทีนี้นักข่าวก็พยายามจะไปสอบถามพลเอกประยุทธ์เนื่องจากว่าก่อนที่คุณอนุทินจะมาร่วมโต๊ะแถลงข่าวกับเพื่อไทยเนี่ยนะวันนี้เมื่อวานนี้คุณอนุทินอยู่กับพลเอกประยุทธ์ที่สุวรรณภูมินะ นักข่าวพยายามไปถามพลเอกประยุทธ์ว่าได้แสดงความยินดีกับคุณอนุทินหรือยังท่านไม่ตอบคำถามนะครับยกมือโบกปัดเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอ้ยไปถามคุณอนุทินเองนะแล้วก็ขึ้นรถกลับไปคุณอนุทินก็เลยกล่าวสวนขึ้นมาว่าอ๋อก็ยินดีกันทุกวันอยู่แล้วนะนักข่าวไปถามรองนายกอีกท่านหนึ่งคือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
และการตลาด
คุณจุรินทร์มองว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน
เพื่อผลและเกษตรของไทย
แม้ว่าขณะนี้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ตามแต่ยังไม่ได้ถือว่ามีข้อยุติ
โดย มีผู้แทนจาก
ดังนั้นส่วนตัวคุณจุรินทร์เนี่ยมองว่าเดี๋ยวมันจะพลิกอีกหลายตลบ
กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร และสหกรณ์ กระทรวงการคลัง
ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะจะพลิกอีกหลายตลบเพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปแต่เท่าที่ประเมินแล้วเนี่ยภาคเอกชนเอ่ยประชาชนเอ่ยในภาพรวมเขาอยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นสักทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงด้วย
กระทรวงดี และ ส่วนราชการอื่น มาร่วมหารือด้วย โดยมุ่งเน้นในเรื่องของ ข้าว
ทีนี้นักข่าวก็ติดใจตรงที่เมื่อกี้ขีดเส้นใต้ไว้นี่แหละที่คุณจุรินทร์คาดการณ์ไปล่วงหน้าว่าจะพลิกอีกหลายตลบเนี่ย
เป็นงานหลัก
คุณจุรินทร์มองว่ามันจะพลิกจนเดี๋ยวแคนดิเดตนายกไปอยู่ในมือพรรคที่3คือภูมิใจไทยหรือสุดท้ายไม่ได้อีกต้องไปพรรคที่4 คือพลังประชารัฐไหม
ซึ่ง ประชุมก็ได้ประเมินความเห็นว่าสถานการณ์เอลนีโญ
คุณจุรินทร์บอกว่าตอบไม่ได้ครับ
ที่เกิดขึ้นนี้